ทุกคน วัตสัน the mall lifestore บางกะปิกลับมาแล้ว อยู่ชั้น G นี่เอง บอกเลยว่ามีแบรนด์ใหม่เข้ามาเพียบ ในราคาที่พิเศษสุด มาดูไอเทมเด็ดน่าใช้ของแต่ละแบรนด์กัน พอก้าวเข้ามาในร้าน ยอมใจตั้งแต่ความใหญ่สุด แถมมีตั้ง หก โซนให้เลือกช็อปอีกต่างหาก ขอตัวไปเดินดูก่อนนะ ว่ามีโซนไหนน่าสนใจบ้าง มากันที่โซนแรกอย่างเซรั่มบาร์ที่รวมตัวเหล่าเซรั่มจากหลากหลายแบรนด์ดังไว้บริเวณนี้ แค่โซนนี้ก็รู้เลยว่าเซรั่มตัวไหนเด็ดตัวไหนน่าลอง เผื่อใครไม่รู้จะเลือกเซรั่มตัวไหน แค่แวะมาที่โซนนี้จบเลย มาต่อกันที่โซน sun care รวมทีเด็ดสินค้ากันแดดตัวดังมาไว้ให้ทุกคนแล้ว เหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัว โซนต่อไปจะพลาดไม่ได้เลยอย่างโซน Acne Solution โซนนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิว เพราะเขารวมไอเทมเด็ดมาไว้เพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการขจัดสิวอุดตัน หรือลดรอยดำรอยแดงจากสิว ก็มีให้เลือกช็อปหมด ต่อมาโซนวัตสัน Sustainable Choice เป็นโซนที่รวบรวมสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบบว่าเยอะมากๆ ไปต่อกันที่โซน Pharmacy แนะนำเลยโซนนี้ เพราะจะมีคุณเภสัชกรมาช่วยให้คำแนะนำคำปรึกษาต่างๆ หากใครต้องการคำแนะนำก็มาได้เลย มาถึงโซนสุดท้ายแล้ว วัตสันคลับเป็นโซนสำหรับให้มาทดลองแต่งหน้าได้เลย หรือคุณผู้ชายที่มารอสาวๆช้อปปิ้งก็สามารถนั่งคอยที่โซนนี้ได้นะ มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือพร้อมเลย หลังจากที่เราได้รู้จักกับทั้ง หก โซนของวัตสันแล้ว ถ้างั้นขอตัวไปหยิบตะกร้าเตรียมตัวช้อปปิ้งก่อนนะ บอกเลยว่างานนี้หยิบเพลินแน่ เริ่มกันที่แบรนด์แรก Skintific Clay Mask Stick สุดฮิตใน TikTok ตัวนี้เลย มีส่วนผสมของจิงจูฉ่าย ไนอาซินามาย บี เอช เอ และใบบัวบก ช่วยทำความสะอาดรูขุมขน และลดความมันส่วนเกิน สิวเซียน ใช้ง่ายแค่ปาดบางๆ ทั่วใบหน้าเท่านั้น ต่อกันที่แบรนด์ คอส อาร์ เอ็กซ์ แบรนด์ดังสัญชาติเกาหลี ต้อง Advanced Snail เก้าสิบหก Essence ตัวนี้เลย ช่วยฟื้นบำรุงให้ผิวชุ่มชื้น อิ่มน้ำ นุ่มเด้ง ใช้เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าดีมาก แบรนด์ที่ สาม Innisfree ก็เข้าวัตสันแล้วนะ แนะนำ Innisfree Retinol Cica Repair Ampoule ที่นอกจากจะช่วยเรื่องดูแลผิวแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาสิวและจุดด่างดำด้วยนะ แบรนด์ที่ สี่ Beauty of Joseon Dynasty Cream ครีมบำรุงผิวส่งตรงจากเกาหลี ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายทุกสภาพผิว มีความอ่อนโยน จุดเด่นของตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยให้ผิวแข็งแรง แบรนด์ที่ ห้า Axis White Sunday Morning Refreshing Cleansing Foam โฟมล้างหน้าเกาหลีตัวดังที่มีค่า พี เอช ห้าจุดห้า ช่วยขจัดสิ่งสกปรกได้สะอาดล้ำลึกถึงรูขุมขน แถมไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงอีกด้วย แบรนด์สุดท้าย Dirty Work และ Smooth On Up Buttery Salt Scrub ตัวช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพพร้อมบำรุงผิวในเวลาเดียวกัน ตัวนี้มีขายเฉพาะที่วัตสันเท่านั้นนะ เป็นไงกันบ้างทุกคน กับแบรนด์ใหม่ในวัตสันร้านใหม่ The Mall Lifestore บางกะปิ เพื่อนๆคนไหนอยากช้อปปิ้งต้องมาที่นี่เลย รวมไอเทมเด็ดน่าช็อปเพียบ ขอตัวไปช็อปต่อแล้วนะ แถมตอนนี้เรายังฉลองครบรอบ เจ็ดร้อย สาขาทั่วประเทศแล้วด้วย รีบมาช็อปกันนะ